เรา
พี่ซื้อรถไฟเหรอซื้อรถไฟใหม่เหรอ
มาลาเล่น ไปรถไฟอะไรเนี่ย โอเค
เธอเยอะ
สวัสดีนะคะ วันนี้เรากลับมาอีกครั้งนะเองนะครับ ซึ่งเมื่อกี้ โอ้มีคนรำคาญเราเฉยโคตรจังเลยคุณผู้ชม เอาอันนี้ก่อนดีกว่าของเขาอ่ะ จริงด้วย โอเค ไป คุณผู้ชม เสียงอะไรอ่ะ เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ คุณผู้ชมเสียงอะไรอ่ะ เอาเอ้ยเดี๋ยวเพื่อนจอด รอก่อน รอก่อน ไหนเพื่อนโอเค ทำไมเมื่อกี้มาหลบได้วะ ลองขึ้น น้ำมัน โอ้คุณผู้ชม นั่นคือม้านี่นะ ว่าแต่ไอ้เพื่อนนี้ทำไมชอบขับทำไมมันมีอันเนี้ย เราจำได้นะ ช่วยคอมเมนต์หน่อยครับคุณผู้ชม ว่าอันนี้มันเอามาจากไหนก็ไม่รู้ ถึงถ้าอยากเอาก็แค่เนี่ย แค่เนี้ยคุณผู้ชมเนี่ยมันไม่ได้ เห็นปะ อ๋อมันไม่ได้ นี่ทำไม โอเคเพื่อนใจดีจัง โอ้แป๊บเดียว ก็อันนี้แหละ เฮ้ยหมู่บ้าน มีขวานอยู่อะ เพราะว่าเราเป็นคนขุดแร่ นี่เลย พาคนนี้ต่อ นี่ เพื่อนเอาเลยดีกว่าไม่เอา ว้ายเพื่อนได้ติดตั้งแต่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ท่านผู้ชมครับ เอา มันออกเกม มันออกเกม ไม่นะ เราเล่นดีกว่าครับ แถมได้รถอันนี้ด้วย ท่านผู้ชม ไป ไปครับ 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 ไป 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 ไปดีกว่าคุณผู้ชม โอ้ 5,000 5,000 เมตร คุณผู้ชม เจอแล้ว เสียงอะไร จอดปะ อย่างเงี้ย พวกเราไปถึงที่ตายดีกว่า ว่าเราจะตายที่ไหนเรา อันนี้ ชม เอาไว้ เอามาล่าสุดทำไม